วันนี้เรามาดูดอกไม้ชนิดนี้กันครับ ดอก Agapanthus ครับ Agapanthus ดอกเล็กๆ สีม่วง สีน้ำม่วง สีน้ำเงินครับ สุดสวยเลยแหละกำลังบานด้วย กำลังบาน มีดอกใหญ่อยู่ข้างๆลุงนี่เอง เราจะพามาดูดอกใหญ่กัน นี่ ดอกใหญ่คือพันธุ์นี้ ดูสิทุกคน มันสวยงามไหม Agapanthus พันธุ์ Queen ครับ queen mum เขาเรียกว่า queen mum นะ Agapanthus เป็นดอกไม้ที่ชอบความร้อนความแห้งแล้ง ที่บ้านหลังเก่าก็ปลูกตามข้างทางกับสีฟ้าสีขาว แต่ลุงก็จะชอบเน้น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 เป็นลวดลายสีแปลกๆครับแปลกๆ ที่หาดูยากนั่นเอง ที่ง่ายๆนี่ลุงไม่ค่อยชอบปลูก ไม่ค่อยนิยมปลูก นิยมปลูกที่จะเป็นหาดูยากหน่อยหนึ่ง สวยงามครับ เหมือนดอกไม้ไฟเลยเนาะ เออดูสิ นี่พันธุ์แปลกๆลุงชอบมาซื้อเอาชอบเอามาซื้อเสื้อมาปลูก ขยายพันธุ์ได้ง่ายมากครับ ขยายพันธุ์ด้วยแบบขยายหัวออกมา หรือว่านี่ หัวออกมาชำรากออกมาก็ได้ นี่ queen mum นี่ไง queen mum ฉลากของเขาลุงซื้อมานานนะซื้อมานานหลายปีแล้วมาลงตรงนี้ เหมือนฉลากอยู่เหมือนกันนะ แต่ลุงเล่นเอาเมล็ดแห้งครับเอาเมล็ดแห้งแห้งหน่อยนะเอาโรยลงดินนะขึ้นมาเต็มเลย พันธุ์เล็กของเขาเนี่ยนี่สวยงามดีนะครับ ผึ้งชอบ กลิ่นไม่มีกลิ่นหอมครับไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะเออแต่สีสวยสวยงามดี เหมือนดอกไม้ไฟเลย Agapanthus queen mum ครับ queen mum สีสดสวยดี สีม่วงม่วงนี่เล็กนี่ก็เริ่มบานแล้ว ถ้าเริ่มบานจะเป็นคล้ายๆกันแต่จะเป็นออกแบบไม่มีสีขาวข้างใน เริ่มบานมาแล้ว ชอบออกดอกช่วงปลายปลายฤดูร้อนนะเริ่มออกดอกมาฤดูร้อนแห้งๆชอบเลย ก็ไม่มีอะไรมากครับถ่ายทำให้ดูชมสั้น ๆ กันเนาะ ดอกไม้ชิ้นนี้กันฝนไม่ตกนานแล้วที่ไร่ที่สวนของลุงนี่ไม่ตกมาเป็นเดือนแล้วนะแห้งแล้งแล้วตอนนี้เริ่มแห้งแล้งแล้วตอนนี้ ไปบรรยากาศครับในสวน ช่วงปลายฤดูร้อน ถ่ายทำ Agapanthus ให้ชมกัน ปลูกง่ายๆครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้คลิปสั้นๆสั้นๆครับ สวัสดีครับผม